สวัสดีครับผมมาลอง Primare นะครับเป็นNetwork Player นะครับเป็นรุ่น NP5 นะครับผมนี่ฮะ stream นะครับ AirPlay เข้า YouTube นะAirPlay ได้เลยแล้วโดยการใส่สายแลนนะครับ สายแลนสายบ้านนะฮะ นี่ครับ แล้วก็เชื่อมหาตัว AirPlay ได้เลยนะครับผม อันนี้ลองกับiPhone 13 Pro Max นะฮะ อันนี้ลองกับ YouTube นะฮะ แล้วก็เครื่องเสียงที่ใช้เป็น Marantz ครับ receiver ฮะ Marantz นะฮะ เป็นSR 7010นะครับ อันนี้ลองช่อง coax out นะฮะ เอาไปเข้า in ดิจิตอลนะฮะนี่นะฮะ ต้องมี digital in นะครับผมนี่นะฮะ ใส่แล้วก็เลือก input ได้เลยนะครับ ขออนุญาตฝากร้านนะครับไลน์ Facebook นะ ช่องทางการติดต่อร้านเปิด
พรบสาธารณสุข โทษจำคุกลดโทษปรับด้วยแต่ถ้าเผาขับโดยประมาทจนสร้างอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินแม้ว่ามันอาจจะยังไม่เกิด เป็นกฎหมายอาญาได้เลยนะคะโทษก็หนักแหละจำคุกไม่เกิน 4,000 บาท ถ้ามีคนแจ้งความคนเผาในกรณีนี้ก็น่าจะไม่รอดคดีด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าเด็กๆเนี่ยก็จะทำความหายใจไม่ออกสอนต่อเรียนต่อไม่ได้แล้วก็อาจจะเสี่ยงอันตรายอยู่ในพื้นที่ค่ะ นะคะ
อันนี้ Spotify นะครับ นี่นะฮะ โอเคครับผมเสียงดีสวยมากครับผมขอบคุณครับ